นี่นะฮะจักรยานแม่บ้านมือ2จากญี่ปุ่นนะ นี่จะกองเป็นตับอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะ มีอีกเป็นร้อยคันเลยนะฮะตรงนี้นะเป็นกองๆอย่างนี้นะมาเหมาได้เลยนะฮะราคาถูกมาก นะเริ่มต้นพันกว่าๆไม่ถึง 2,000 ก็มีนะฮะ นี่สองกองตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูนะข้างนอกก็มีอีกนะฮะอันนี้คืออยู่ข้างในนะสภาพดีนะดูล้อไม่มีสนิมเลยนะฮะ กองไว้ก่อนนะอย่างนี้นะสภาพดีมาก เดี๋ยวพาไปดูนะฮะจักรยานแม่บ้านใครอยากซื้อไปให้เช่านะ ไปเช่าไปทำธุรกิจนะฮะจักรยานเช่าได้เลยคุณภาพดีนะฮะทนทาน นะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะฮะสองล้อสามล้อมีหมดนะ อันนี้คือกองหนึ่งนะกี่คันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ประมาณ20กว่าคันนะฮะ กองละประมาณ12คันนะ10 ถึง 12คัน มีเกียร์ทุกคันนะฮะมีเกียร์ทุกคัน นี่นะ โอ้เยอะจริง เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน นี่นะกองตรงนี้นะนี่ก็อีกกองนึงนะฮะ นี่อยู่ข้างในนะฮะ หลายคันอยู่นะ นี่ตะกร้าพร้อมนะฮะกองอยู่นี่นะ นู่นนะฮะกองอยู่ตรงนู้นนะนู่นนู่นนู่น เพียบเลย นี่นะเป็นกองกองตรงนี้อีก4กองนะ4กองนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะไปพาไปดู นะเต็มเลยนะวันนี้มีรถเข้ามานะฮะรถเข้าใหม่นะ กองอยู่เต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะที่พร้อมใช้ก็มีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปทำเองอ่ะจะได้ถูกมาก นะนี่นะฮะอันนี้ก็กองอีก เดี๋ยวพาไปดูข้างในนี้นะฮะ กองเริ่มเลยนะฮะ นี่นะฮะ ไอ้ตรงนี้คือพร้อมใช้ก็มีนะฮะเนี่ย ซื้อเป็นคันๆก็ได้นะหรือจะซื้อเป็นกองๆก็ได้ถูกมาก นะ ทนนะฮะพวกนี้ทนนะเห็นต่างจังหวัดนะ แถวปากช่องแถวโคราชมาเอาไปเยอะนะฮะ เอาไปเขาเรียกว่าไปทำธุรกิจนะรถเช่า นะซื้อที่นี่ถูกมากนี่เป็นกองๆเลยนะนี่ ตรงนี้จะเป็น3ล้อนะแม่บ้าน3ล้อกองเหมือนกันเต็มหมดยังไม่ได้ประกอบนะนี่ นะฮะ มันมี2ส่วนนะฮะก็คือว่าถ้าเอาแบบ หัวหน่อยก็จะราคาประมาณ 2,000 กว่านะแต่หางๆหน่อยก็บางทีไม่ถึงพันก็มีนะฮะ 800-900นะถูกมากนะลองมาดูนะฮะลองมาดูก่อนมาคุยกันได้เลย นะเริ่มต้นที่ 800-900 กว่าบาทเอง นะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่สภาพเนาะ ถ้าเป็นเอาไปทำเองเนี่ยพ่อค้าเนี่ย นะฮะแต่ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตั้งแต่ 2,500 ถึง 3,500 นะฮะเยอะแยะ นะที่อยู่หน้าร้านก็มีจอดเรียงๆกันอยู่นี่นะฮะแต่ถ้าเกิดเอาไปทำเองได้นะจะลดต้นทุนได้เยอะเลยนะ ตกคันละประมาณ900ก็มี นะพันกว่าก็มี นะทำเสร็จไปขายได้ 3,000 อย่างเงี้ย 2-3,000 สบายๆ นะ ว่ามาเลือกกันเยอะมากเลยนะฮะนี่มีพ่อค้าเข้ามานะ วันนี้นะฮะ วันนี้มีจักรยานลงนะติดตามใน Facebook นะฮะจะแจ้งใน Facebook นะ ว่า มีจักรยานมาลงอยู่เรื่อยๆเนาะ โอ้โหกองตรงนี้นะ นี่นะกองกันอย่างนี้เลย ดีๆทั้งนั้นนะ มีเกียร์หมดทุกคันนะสังเกตนะส่วนใหญ่รถแม่บ้านญี่ปุ่นมีเกียร์หมดนะฮะ ไม่มีเกียร์นะ เนี่ย สูงมาก ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่นะคุยกันมีพ่อค้าก็มาซื้อเยอะนะ มาคุยราคากันนะฮะ นะคุยกันง่ายๆนะฮะคุยราคาต่อรองราคา เดี๋ยวพาไปดูแบบที่จอดพร้อมใช้นะให้ดู เรียงกันนะปุ๊บ นี่นะฮะ นี่อย่างเงี้ยพร้อมใช้นะฮะ นี่ไฟ2ดวงก็มี ของ Panasonic นะ มีของ Bridgestone Panasonic Carrier มีหมดนะฮะรถไฟฟ้านะ เอ้ยไม่ใช่รถแม่บ้าน นี่มีตะกร้าพร้อมนะ มีตะกร้าครบ ขายดีนะขายดีรถแม่บ้านเนี่ยขายง่ายนะขายง่าย ใช้ดีขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องนะ นะ เชน Land Bike นะฮะ Land Bike นี่ฮะ จอดเรียงกันเป็นตับอย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าถึง 3,000 นะฮะแถวนี้นะ แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นแล้วแต่เป็นเฟรมเหล็กเฟรมอลูเฟรมโคโมนะฮะ นะ ถ้าเฟรมเหล็กก็ 2,000 กว่าบาทนะฮะถ้าเฟรมอลูก็ 3,000 นิดๆนะ แต่ถ้าเกิดเอาไปทำเองนะฮะซื้อตามสภาพไปทำเองก็ประมาณ 1,900 ถึง 1,000 กว่าบาทนะ 1,200 1,300 1,800 ก็มี นะเยอะนะฮะอยู่ที่ Land Bike นะ มาเลือกดูได้เลยนะฮะมีไฟมีตะกร้าครบนะจักรยานแม่บ้าน อันนี้คือพร้อมใช้นะอันนี้คือพร้อมใช้นะ ซื้อ3คันขึ้นไป5คันขึ้นไปนะฮะได้ราคาส่งนะ 5คันขึ้นไปนะฮะ ก็ถูกมากนะ แค่5คันขึ้นไปนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจักรยานพับนะข้างในจะเป็นจักรยานที่ลงใหม่นะฮะ เอาจักรยานเก่าไว้ข้างนอกนะฮะเอาลงใหม่ไว้ข้างในนะไม่ใช่ยังไม่ได้ทำนะฮะมันกองกันอยู่เลยนะ โอ้มีหลายแบบจริง วอตเซ่นคันนี้สวยไหม จักรยานญี่ปุ่นนะวอตเซ่น นี่กองนี้ก็อีกกองนะ นี่นะ นะ กองเป็นตับเลยนะฮะตรงนี้ มีบ้านทั้งนั้น นี่เนาะ ยังมีอีกเยอะนะฮะข้างในก็มีนะยังมีอีกเยอะนะฮะก็อยากได้ก็ มาติดต่อได้เลยนะ จะให้ทำให้พร้อมใช้ค่อยทำไปให้แล้วก็หรือจะไปทำเองก็ได้เลยนะฮะลดต้นทุนนะถ้ามีช่างทำเองนะแต่ถ้าให้ทำให้ก็ได้นะฮะสั่งไว้เลยนะจะเอากี่คันนะ เดี๋ยวทางร้านก็ทำให้นะ นี่นะเหมาเป็นกองได้เลยนะ ถูกทั้งกองเลยนะถูกมาก นะตกคัน นึงไม่กี่ตังค์เอง นะ เอาไปเช่า วันละ50 บาทนี้ไม่กี่วันได้กำไรคืนแล้วนะ ได้ทุนคืนนะ ที่เหลือเป็นกำไรแล้ว นี่เนาะส่วนใหญ่ก็ราคานี้นะฮะประมาณ50 บาทต่อวันเนาะ ถ้ายิ่งต้นทุนถูกเท่าไหร่นะไม่มีค่าบำรุงก็ยิ่งได้กำไรเยอะนะฮะ นี่นะจักรยานแม่บ้านนะ ยกไปแล้วนะยกไปเป็นคันๆไปเลยนะ